ยิ่งใหญ่ ฟรีโอ้ free spin มาสองอันแล้ว ผีเสื้อมา โอ้ช็อตนี้ งามงาม ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรยังมีโอกาสให้ได้ลุ้นกันต่อไปอยู่เออมาอีกอุ้ย free spin มาสองอัน โอ้แล้ว free spin ลงมาจนได้ครับ ว้าว แจ่ม สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับอยู่กับเฮียชัยแรมโบ เหมือนเก่าเหมือนเคยที่ช่องยูทูบเฮียชัยแรมโบนะจ๊ะสำหรับใครที่ติดตามเฮียอยู่ดูเฮียอยู่ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเฮียด้วยแล้วกันนะ วันนี้มาอยู่กับเกมผีเสื้อกันดีกว่านี่ไงรักสวยรักงามมากช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร มาเดิมครับทุนห้าร้อยไว้ห้าสิบจับไปไม่ได้เฮ้ยดักแด้มา เฮ้ยวายต่อเลยเอาดิเป็นผีเสื้อเออมาขึ้นต่อไหมคูณสามโอ้ยไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เป็นไรเฮียรอได้เฮียใจเย็นใจเย็น ตอนนี้อืม นี่หนอนไหม free spin เอาดิ free spin แตก pattern ด้วยไหลมาเออดอกม่วงมาดอกม่วงมา ดอกเล็กดอกม่วงอ่อนอือกูจะเรียกยังไงดีวะเนี่ยดอกไม้ก็ไม่รู้จักไม่เป็นไรดูกันไปแล้วกัน ช็อตแบบนี้กับเวลาแบบนี้ต้องมีเรื่องราวดีๆให้ประทับใจบ้างนี่ไงวายแถวสอง
Okay. Wow.
เออยังมาอยู่อุ้ยเดี๋ยวมีวายสองอันติด วายตัวติดผีเสื้อไปได้หนึ่งขึ้นคูณสาม มาดักแด้ห้อยหัวอู้หูยังติดวายอยู่กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่โอ้โหแล้วแตกตัวนี้ไปขึ้นคูณสิบไปคูณสิบห้า ว้าวแจมโบครับทุกคนครับแจมโบโอ้โหแต่ไม่แตกอะไรครับเนี่ย แหม่หลอกให้ดีใจอีกแล้วไปต่อสิเออนี่ไงมาแถวแรกมาแล้ว ตอนนี้ไปต่อไหมเออยังได้อยู่ วายไหลลงมากรึบ อืมไม่แตก แม่กลับมาอยู่ใหม่ที่คนหนึ่งไม่เป็นไรค่อยๆไต่ค่อยๆไปกันไปนะผีเสื้อยังต้องมาจากหนอนเลยนี่ไงวันนี้จะเป็นผีเสื้อหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน อย่าทำให้เฮียผิดหวังนะเว้ยอย่าทำให้เฮียผิดหวังนะเว้ย เอาหน่อยเว้ย โบมาจังหวะนี้เอามาวายอยู่แถวสาม ดูดิตัวกลางด้วยอือหือ ไม่เข้าจริงว่ะมันไหลไง ช็อตนี้มาแล้ว กึ๊บต่อ อือหือดอกกุหลาบบานฉ่ำ อยากแตกด้วยดอกกุหลาบปังจังโอ้แต่รอบนี้มีวายแถวสองอีกแล้วดักแด้มาแล้วผีเสื้ออืมผีเสื้อไม่เข้า อะไรครับเนี่ย เอ้ยไปต่อเฮ้ยจะหมดแล้วนะเหลือร้อยเดียว ดูดิเฮ้ยเหลือห้าสิบบาทไปสุดท้ายโอ้ยนี่ไทวงคืนความยิ่งใหญ่ ฟรีโอ้ฟรีจะบินมาสองอันแล้ว ผีเสื้อมาโอ้ช็อตนี้ งามงาม ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรยังมีโอกาสให้ได้ลุ้นกันต่อไปอยู่เออมาอีกอุ้ย free spin มาสองอัน โอ้แล้ว free spin ลงมาจนได้ครับ ว้าว แจมโบของจริงครับผมทุกคน เอาละเว้ยแปดครั้งนี้มาดูกันซิว่าเราจะเป็นยังไงถึงคูณแบบ สาม หก เก้า สิบห้าดูซิว่า จะได้หรือไม่ได้ ขึ้นมาก่อนอย่างน้อยคูณสามเว้ยแตกทุกไม้พอตั้งเป้าไว้แตกทุกไม้พออุ้มไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไม้แรกไม่แตกไม้สองไม่แตก ไม่เป็นไรหลังจากนี้ไปขอแตกทุกไม้ได้ไหมเออตรงนี้ดิตรงนี้ดิขึ้นไปต่อคูณหก คูณหกต่อเออคูณหกไปต่อยังได้อีกครั้งสุดท้ายเป็นผีเสื้อใหญ่แล้วคูณเก้ามา คูณเก้ามาไหมเออคูณเก้ายังมาอยู่นี่ไงมา ขั้นขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้าย ไหล ไม่มีต่อแต่จัดไปไม้นี้ก็คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ที่แปลว่าคุ้มนะครับ ไหลมาช็อตนี้หนึ่งสองเออวายมาสองอันติดอย่างนี้หน่อยวายมาสองอันติดหน่อย โอ้โหใบ cover cover เข้า ผีเสื้อยิ่งใหญ่ ผีเสื้อยิ่งใหญ่ ว้าวช็อตนี้มาไปคูณสามสิบห้าครับทุกคน ขอหน่อยทีเดียวโอ้โหทีเดียวก็คุ้มเกินคุ้มแล้วนี่ไงขอแค่ทีเดียวพอ free spin มาสองอัน น่าจะมี free spin ใน free spin นี่มันจะแจ่มโบ๊ะกว่านี้อีก จัดไปช็อตนี้หน่อย ช็อตนี้หน่อยมีไหม ไปลงมาเอ้ยวายแถวสองเฮ้ยครั้งสองครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายมา ปั้งเออเอาอีก เอาอีกมาอยู่ลึกแถวลึกแต่ยังมีลุ้นแถวลึกแต่ยังมีลุ้น วายมาแบบนี้แล้วไปต่อดีครับรออะไรขึ้นไปคูณสี่สิบคูณสี่สิบอู้วายมาแถวสองต้องเข้าแล้วนี่ไงนิดนึงกูก็เอา ช็อตนี้มายังได้อยู่ครับทุกคนไปคูณสี่สิบห้าว้าวดีงามพระรามสิบหกครับช็อตนี้โอ้ยหัวใจจะวายเอาเรื่องครับแหม่ไปพันเจ็ดกันเลยทีเดียว แหม่ เดี๋ยวมาดูยอดรวมกันหน่อยสิ ดูยอดรวมไปที่ สามพันสองร้อย บาทว้าว แหม่ดีงามพระรามสิบหกของจริง วันนี้ผีเสื้อได้เบ่งบานตาม ที่มันควรจะเป็นเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเฮียด้วยนะจ๊ะ และเจอกันใหม่กับเฮียชัยได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า